สามข้อที่ต้องควรระวังในการจ้างผู้รับเหมาแบบทั้งของทั้งแรง คลิปนี้พี่ออยจะมาบอกว่าสามสิ่งที่เราจะต้องระวังในการจ้างผู้รับเหมาแบบทั้งของทั้งแรง คือการจ้างผู้รับเหมาเนี่ยมีด้วยกันสามแบบเนาะ ซึ่งอยู่ในคลิปก่อนที่พี่ออยบอกไปแล้วว่าการจ้างผู้รับเหมาเนี่ยสามแบบเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้พี่ออยจะมาเตือนสำหรับคนที่จะจ้างผู้รับเหมาแบบทั้งของทั้งแรงนะครับ เตือนเพื่อให้เราเนี่ยระวังตัวนะครับ ให้เราไม่เสียรู้ แล้วก็ให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ต้องเสียเงินเก็บของเราที่เราเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะมาสร้างบ้าน เพื่อที่จะมาทำอสังหา เพื่อที่จะมาสร้างธุรกิจให้กับตัวเองให้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยนะครับ มันสูญหายไปเนาะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ การจ้างผู้รับเหมาแบบทั้งของทั้งแรงเนี่ย แน่นอนเลยว่าเราจะถูกเบิกเงินงวดแรก โดยที่เขายังไม่ได้ลงมือทำงาน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะมันทั้งของทั้งแรงไง เขาจะต้องเบิกเงินงวดแรกเนี่ย ไปซื้อของ ทีเนี้ย ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ คือ เราจะเราอาจจะเจอผู้รับเหมาเบิกงวดแรกแล้วหายไปเลย ซึ่งโดนกันมาเยอะครับ มีวิธีป้องกันยังไง ข้อนี้ป้องกันแทบไม่ได้เลย แต่ถามมีไหม มีนะ อ่า อย่างแรก ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเลย เราก็จะต้องจ้างผู้ผู้รับเหมาที่เป็นรายใหญ่ที่เขาเป็นหจก.ที่เขาเป็นบริษัทนะครับ แต่แน่นอน ราคาก็จะแพงขึ้น บางเจ้าเนี่ยเขาไม่เบิกงวดแรกด้วยนะครับ เขา สามารถที่จะ ลงค่าของ เอาคนมาลงแล้วก็ได้งาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเบิกเราอย่างนี้ได้เลย อันนี้เป็นผู้รับเหมารายใหญ่ๆที่เขาที่เขามีทุนสำรองอะนะครับ แบบนี้ ผู้รับเหมารายใหญ่ๆแบบนี้เหมาะเหมาะกับเราที่จะสร้างขายไหม คืออย่างที่พี่ออยบอกว่าเนื่องจากคอสแพง เอาเหมาะจริงๆนี่เหมาะกับคนที่จะสร้างอยู่เองมากกว่าไม่ใช่สร้างขาย แต่ แล้วอย่างเราล่ะสร้างขายล่ะ ถ้าเราอยากปลอดภัยแบบนี้ไม่ถูกโกงงวดแรกล่ะทำไง คือเราจ้างผู้รับเหมารายใหญ่แบบนี้ได้นะ แต่นั่นหมายความว่าเราคำนวณต้นทุนกำไรขาดทุนของเราแล้ว แล้วก็ราคาขายของเราแล้ว เราพอใจที่จะจ้างผู้รับเหมารายใหญ่ที่เขาลงทุนเองแบบเนี้ย ก่อนอย่างเงี้ยได้ นั่นก็คือต้นทุนค่าที่ดินคุณต้องถูกไง นะครับ อันนี้คือในการสร้างขายนะครับ แล้วมันมีวิธีอื่นไหมในการที่จะป้องกันตรงนี้ อีกวิธีหนึ่งนี่ก็คือต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้เรารู้จักอะคะก่อนจะจ้างหรืออะไรก็ สืบเสาะมาจากใครแบบไหนยังไงเช็คประวัติกันดีๆครับ เพราะสุดท้ายแล้วการจ้างทั้งของทั้งแรงอะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดก็ยังต้องเบิกงวดแรกอยู่ดีเนาะทำสัญญาให้รัดกุมครับ แล้วก็ อาจจะต้อง เอ่อหาวิธี ที่จะไม่ให้เขาเบิกเราหนีไปครับก็ ก็ดูดีๆครับคือ <laughs> ข้อนี้ เอ่อข้อนี้บอกยากจริงๆเลยเนาะมัน มันต้องข้อเนี้ยมัน ค่อนข้างลำบากมากๆเลยในการเหมาทั้งของทั้งแรงถ้าเป็นพี่ออยนะ ถ้าพี่ออยจะให้ใครเหมาทั้งของทั้งแรงช่างชุดนั้นก็จะเป็นช่างที่พี่ออยเคยทำงานร่วมกันสนิทสนมมาก่อนแล้วอะค่ะพี่ออยถึงจะให้ทำให้ทำรับผิดชอบไปทั้งของทั้งแรงแต่ถ้าเป็นช่างใหม่ๆที่เจอกันในอินเทอร์เน็ตเจอกันในอะไรอย่างเงี้ยพี่ออยก็จะให้ทำแค่ค่าแรงอย่างเดียวแล้วก็ให้ให้ทำงานไปก่อนอย่างเช่นทำงานไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เบิกไป ยี่สิบ นะครับเพราะของเราซื้อเองเราก็จะไม่เสี่ยงในการที่โดนเขาเอาเงินก้อนแรกไปเลยนะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นการ ปิดความเสี่ยงของพี่ออยเนาะเดี๋ยวส่วนของพี่น้องท่านใดก็ลองไปคำนวณดูนะครับเพราะเพราะเรื่องนี้สำคัญมากเลยการถูก เบิกเงินงวดแรกไปแล้วหายไปเลยมีเยอะมากนะครับข้อนี้ระวังให้มากระวังให้ดีเลยนะครับข้อที่สอง เนื่องจากเราจ้างทั้งของทั้งแรงนะครับสเปคสำคัญมากนะครับ เราควรจะต้องรู้ว่าเราวางสเปคของของไว้ยังไงแบบไหนนะครับเหล็กเราใช้แบบไหนสายไฟต่างๆพวก กระจกเราใช้กี่มิลอะไรพวกนี้ครับ เอ่อเวลาที่เขาติดตั้งหรือเวลาที่เขาจะเทปูนเทคานต่างๆครับเราต้องคอยเข้าไปดู เพราะว่า เขาก็จะสามารถที่จะโกงโกงสเปคอะครับเขาเขาเรียกว่า drop สเปคเราลงมาเพื่อให้กำไรเขามากขึ้นเห็นไหมครับนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คลิปที่แล้วที่พี่ออยบอกว่าเราจำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเราเป็นอยู่ในโหมดผู้สร้าง ผู้บริหารงานก็จริงแต่เราต้องรู้จักทุกอย่างในการสร้างตั้งแต่หาที่ดินจนก่อสร้างจนขายจนทำแบงค์นะครับ เราต้องรู้ทั้งหมดเพราะถ้าเรารู้ไม่หมดเนี่ยอย่างงานรับเหมาเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราถูกโกงสเปคเรารู้ไหมล่ะ ว่าสเปคของเราเราวางไว้ยังไงราคานี้มันสเปคแบบไหนนะครับแล้วถ้าเขาโกงสเปคมาเขาลดสเปคเราลงมาปุ๊บเราสามารถที่จะรู้ไหมนี่คือข้อสองนะครับข้อสองนี่ก็คือ วิธีแก้นะครับเราต้องเรียนรู้ว่า ในงานก่อสร้างมีอะไรบ้างแล้วก็สเปคของที่เราตกลงราคาไว้กับช่างคือสเปคไหนซึ่งมันก็จะมี บี โอ คิว มีอะไรเขียนกันอยู่แล้วเนาะสเปคไหนแล้วเราก็ตรวจเช็ครับมอบงานในณขั้นตอนนั้นๆให้ตรงกับ สเปคของของเราที่เราได้เซ็นสัญญากันไว้นะครับอันนี้ก็ ข้อสองเนี่ย เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ถ้าเรามีความรู้แล้วเราก็เราก็เข้ามาตรวจสอบเขาบ่อยๆเพื่อไม่ให้เขาลดสเปคของของเราได้นะครับข้อที่สาม ข้อที่สามก็คืออำนาจการต่อรอง เมื่อเวลาที่เราให้เขาเหมาทั้งของทั้งแรงทั้งหลังและเราจ่ายงวดที่หนึ่งไปแล้วซึ่งมันเป็น เอ่อทั้งของทั้งแรงไงแล้วพอเขาเข้ามาทำนิดหน่อยยังไม่ทันเท่าไหร่เลย เงินหมดขอเบิกเพิ่มเบิกเพิ่มเราก็จ่ายไปเยอะแล้วเราก็ให้เบิกเพราะกลัวบ้านไม่เสร็จกลัวบ้านไม่เสร็จก็ให้เบิกไปเบิกไปจะไปจ้างช่างใหม่ก็ยากยากยังไงยากคือเงินเราจ่ายไปเยอะแล้วแต่บ้านไม่คืบหน้านี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง หาช่างที่จะมารับเหมาต่อทั้งของทั้งแรงมันเป็นการแก้งานเนี่ย หนึ่งยากมากสอง ราคาแพงเพราะช่างนะคะผู้รับเหมาไม่มีใครอยากจะมาแก้งานคนอื่นนะคะเพราะงานแก้มันยาก งานแก้มันยากกว่างานที่เราขึ้นมาใหม่ทำใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น เราจะโดนอะไรบ้าง เราจะโดนค่าค่ารื้อถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเปลี่ยนผู้รับเหมากลางคันนะครับ บางอย่างเราอาจจะถูก รื้อทิ้งไปเลยแล้วทำใหม่อุปกรณ์ต่างๆที่เราทำตรงนั้นน่ะมันหายไปแล้วอย่างระบบไฟเงี้ยชัดเจนมากว่าพี่ออยเป็นวิศวะไฟฟ้านะครับอย่างระบบไฟเนี่ย บางทีมาทำปุ๊บทำไม่จบเนี่ยเราไม่รู้ว่า สายไฟเขาต่อไว้ตรงไหนเขาจ้ำไว้ตรงไหนเขาเดินลายแบบไหน ผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาปุ๊บหาจุดจ้ำหาจุดต่อไม่เจอ ต้องทำใหม่สายไฟที่เราจ้างเข้าไปกับค่าแรงที่จ้างช่างชุดแรกไปเนี่ยคือละลายไปแล้วนะครับคือละลายไปแล้วนะครับเท่ากับเราไปจ้างเริ่มต้นใหม่เลยแต่ไม่ไม่จ้างเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้นะครับนี่คืออำนาจการต่อรองที่ ยิ่งถ้าใครสร้างหลายหลังสามสี่ห้าหลังขึ้นไปแล้วให้ผู้รับเหมาเจ้าเดียวเหมาทั้งของทั้งแรงทั้งห้าหลังยิ่งอำนาจต่อรองยิ่งน้อยลงครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเข้ามามั่งไม่มามั่งก็ได้คืออำนาจของเรามันน้อยอ่ะเราไม่สามารถที่จะต่อรองอะไรได้เลยเมื่องานมันดำเนินไป เพราะเรารู้กันอยู่เสมอว่าถ้าต้องได้เปลี่ยนช่างเนี่ยมันไม่มีใครอยากเปลี่ยนผู้รับเหมาสองสามเจ้าข้อที่หนึ่งเพราะมันทำให้คอสเราสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆข้อที่สองก็คือผู้รับเหมาที่จะเข้ามาต่องานต่อเนื่องเนี่ยก็หายากเช่นกันนะครับ นี่ก็คือความความเสี่ยงของอำนาจการต่อรองที่เราถ้าต่อรองไม่ได้เลยอ่าไม่ใช่ว่าการ จ้างทั้งของทั้งแรงไม่ดีนะแต่พี่ออยกำลังจะเล่าให้ฟังถึงข้อควรระวังทั้งสามข้อนี้ใหญ่ๆทั้งสามข้อนี้เพื่อให้เราเนี่ยถ้าเราได้ไปจ้างทั้งของทั้งแรงเพราะเราเนี่ย เอ่อไม่ค่อยมีเวลาไปดูหรืออะไรต่างๆเนี่ยควรระวังสามข้อนี้ไว้ให้มากๆนะครับการที่จะจ้างเหมาทั้งของทั้งแรงก็คือลองดูที่ไว้เขาน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นบริษัทเป็นหจก.หรือเป็นนามบุคคลก็ช่างนะครับเขามีความน่าเชื่อถือเพียงพอนะครับสืบประวัติเขามาดีๆนะครับแล้วก็ เอ่อถ้าเราสืบประวัติเข้ามาดีๆมันก็จะทำให้เราเนี่ย ปิดจุดช่องโหว่ทั้งสามข้อนี้ได้นะคะเพราะว่าผู้รับเหมา ที่อยู่ในในตลาดยาวนานอยู่ในตลาดนานๆนะครับเราไปเช็คประวัติเขาได้คนนี้เขาเหมามายาวนานอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาต้องมีเลยความซื่อสัตย์ เพราะว่าผู้รับเหมา ที่ไม่มีความซื่อสัตย์เขาจะไม่สามารถทำอยู่ได้นานในวงการอสังหาริมทรัพย์มัน มันไม่ได้กว้างมากมายนะครับมันแคบนิดเดียว มันจะมีการบอกปากต่อปากว่าช่างนี้โกงช่างนี้เบี้ยวช่างนี้อย่างนี้ช่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ผู้รับเหมาไหนที่เขาอยู่ในตลาดมาได้ยาวนานน่ะนั่นแสดงว่าเขามีความซื่อสัตย์เพียงพอนะครับพอมีความซื่อสัตย์ปุ๊บข้อหนึ่งที่บอกว่าเบิกไปแล้ว แล้วก็หนีหายไปเลย ถ้ามีความซื่อสัตย์เขาก็จะไม่ทำถูกไหมครับ เพราะมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงแล้วเขาจะไม่ได้งานอีกเลยข้อที่สอง ก็คือเรื่องของการลดสเปค ของของเราก็จะไม่มี เพราะมันจบที่ความซื่อสัตย์ไงข้อที่สามอำนาจการต่อรองครับ เมื่อเขามีความซื่อสัตย์เขาจะมีความเป็นระเบียบมีวินัยเขาจะรู้ว่า งานเนี้ย มีกำหนดเวลาจบกี่เดือนกี่เดือนเขาจะเอาช่างเขาจะแพลนงานทุกอย่างมาให้พร้อมเพื่อที่ทำให้มันจบตามเวลาไม่วิ่งลอกไปงานนั้นงานนี้แล้วทำให้งานเรายืดออกไปเสียเวลาเห็นไหมครับอำนาจคำว่าอำนาจการต่อรองข้อที่สามเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ งานเราควรจะจบสี่เดือนเงี้ยแต่ผู้รับเหมาไปรับงานซ้อน พอไปรับงานซ้อนที่อื่นบ้านหลังอื่นโครงการอื่นงานเราส่งช่างมาคนสองคนสามคนบางวันไม่ส่ง จากงานเราควรจบสี่เดือนกลายเป็นแปดเดือนกลายเป็นหนึ่งปีเราเสียหายไหมครับแผนของเราแทนที่เราจะขายจบตั้งแต่หนึ่งปียืดออกไปปีครึ่งสองปีเพราะผู้รับเหมากระโดดไปรับงานโน้นทีงานนี้ทีงานนั้นทีและเราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนผู้รับเหมาเพราะว่ามันทำให้คอสเราสูงเราก็ต้องได้แต่โทรตามนั่งรอคอยว่าเมื่อไหร่ช่างแม่งจะเอาคนเข้ามานะครับนี่คือประสบการณ์ทั้งหมดล้วนๆเลยนะครับซึ่งอย่างที่พี่ออยเคยบอกว่าการทำอสังหาริมทรัพย์มีภูเขาอยู่สองลูก ภูเขาลูกแรกก็คือองค์ความรู้ และประสบการณ์ของคนอื่นที่คุณจะต้องเรียนรู้ซึ่งพี่ออยก็ ขอเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆข้อผิดพลาดต่างๆข้อดีข้อเสียต่างๆให้พี่น้องทุกคนได้ก้าวผ่านภูเขาก้อนนี้ไป ภูเขาอีกลูกนึงนะครับมันก็คือประสบการณ์ของคุณเองประสบการณ์ของพี่น้องเองซึ่งภูเขาลูกนี้พี่ออยพาพี่น้องไปไม่ได้พี่น้องจะต้องเดินข้ามมันไปด้วยตัวเองนะครับโดยเอาจุดควรระวังเอาข้อดีข้อเสียที่พี่ออยได้แชร์ที่ได้แบ่งปันไปในช่อง YouTube ของครูพี่ออยเนี่ยนะครับเอาไปประยุกต์เอาไป adapt ใช้นะครับเพื่อให้ เราสามารถทำอสังหาริมทรัพย์ได้ ไม่เจ็บตัวหรือและให้มันมีผลกำไรทบเท่าทวีคูณเพื่อให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราและครอบครัวของเราเนี่ยได้ดีขึ้นเหมือนที่อย่างที่พี่ออยได้มีความได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ปลดหนี้ปลดสินจากอสังหาริมทรัพย์พี่ออยก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้เป็นแนวทางได้ เอ่อลองมาศึกษาแล้วก็ลองลงมือทำดูนะครับ ก็สรุปให้ฟังอีกทีนะครับ สามข้อควรระวังของการจ้างผู้รับเหมาแบบเหมาทั้งของทั้งแรง ข้อที่หนึ่งการเบิกงวดแรกแล้วทิ้ง ข้อที่สอง การลดสเปค ของของเรา ข้อที่สามอำนาจการต่อรองก็คือรับผู้รับเหมาไปรับงานซ้อนนะครับทำให้งานเราล่าช้า ตรงนี้เราเขียนไปในสัญญาแล้วปรับได้นะครับ ข้อสามอีกอ่าอีกอันนึงเนาะก็คือข้อสามเนี่ยก็สามารถเขียนไปใน สัญญาว่าเฮ้ยเราให้ทำสี่เดือนจบนะ ถ้าไม่จบเราปรับวันละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ลองลองไป adapt ใช้ดูนะครับ ว่า เราจะทำยังไงให้ สามข้อนี้ไม่เกิดขึ้นกับเราได้นะครับสำหรับคลิปหน้าพี่ออยจะมาเล่าข้อควรระวังของการจ้างผู้รับเหมาแบบอื่นๆให้ฟังนะครับ คืออย่างพี่ออยบอกนะครับ เราจ้างผู้รับเหมาเนี่ยมีสามแบบเนาะแบบทั้งของทั้งแรง แบบแรงอย่างเดียว แล้วก็แบบตัดเหมาเป็นช่วงๆนะครับ ทั้งทั้งการจ้างทั้งสามแบบนี้มีข้อควรระวังหมด ไม่ใช่ว่า โจมตีว่าผู้รับเหมาทั้งของทั้งแรงนะ แต่คลิปเนี้ย เป็นข้อควรระวังของการจ้างผู้รับเหมาแบบทั้งของทั้งแรง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่า ข้อควรระวังของการจ้างผู้รับเหมาแบบอื่น มีอะไรบ้าง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่อ้อยด้วยนะครับ เอาไปทำงานที่เรารักกัน ลุย